สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะทานชาบูค่ะ อยากทานชาบูที่บ้านนะคะ ไม่ต้องนั่งรถ ไปเจอกับ ผู้คนเยอะแยะ แล้วก็ โควิดมันก็ยังระบาดอยู่ เดี๋ยวเราทำชาบูทานที่บ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ เราใช้น้ำ3 ลิตรค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ สาหร่ายคมบุนะคะ ใส่ประมาณ 4-5 ชิ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สาหร่ายคมบุเขาจะมีคุณค่าทางอาหาร และเป็นผงชูรสแบบธรรมชาติด้วยนะคะ สาหร่ายคมบุนำมาทำเป็นอาหารไทยก็ได้ค่ะ ต้มในน้ำซุปจะทำให้น้ำซุปหอมขึ้นนะคะ พอน้ำมันเดือด มันก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้เราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ เราจะใส่น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นลงไปนะคะ 1 ถ้วยตวง น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นนี้เขาจะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว เป็นการสะดวกสบายมากในการทำอาหารนะคะ น้ำซุปปลาแห้งจะมีขายในแมคโครนะคะ ไม่ได้โฆษณาอะไรหรอกแต่แนะนำท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ หรือถ้า คนไหนที่ไม่มี ที่จังหวัดนั้นไม่มีแมคโครก็สั่งได้ใน Shopee นะคะ อันนี้ตาแอโร่ น้ำซุปปลาแห้งเขาก็จะปรุงรสมาให้เราเรียบร้อย โดยเราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าในนี้เขาจะมี ซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำตาล สาเก ปลาโอแห้ง มีเกลือ มีมิริน ครบทุกอย่างเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆในการทำอาหารนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันเคี่ยวไปค่ะ สัก10 นาทีนะคะ ต่อไปเราจะเป็น ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มงาและก็น้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มงาก่อน น้ำจิ้มงาเราจะใส่ โชยุลงไปค่ะ โชยุก็คือซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะมีขายในแมคโครเช่นกันค่ะ จะใส่โชยุลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ น้ำส้มที่หมักจากข้าว เราจะใส่ลงไป4ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทราย 2ช้อนชาค่ะ พอใส่น้ำตาลเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ น้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไป 1 2 3 4 5 6 6ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมดูรสชาติกลมกล่อมมาก จากนั้นเราก็จะใส่งาค่ะ งาขาวงาดำที่เราคั่วแล้ว แล้วก็เอานำมาบุบ ให้มันแตกเพื่อว่าจะได้ความหอมของงานะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เราจะใส่งาขาว1ช้อนโต๊ะ งาดำ1ช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้น้ำจิ้มงาของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะ เราก็จะใส่โชยุเหมือนกันนะคะ ใส่โชยุลงไป 4ช้อนค่ะ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะใส่ น้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ 6ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ 6ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลมันละลายค่ะ ละลายแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะจัดเสิร์ฟใส่หม้อชาบูนะคะ จัดเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้ม2อย่าง ผักตามใจชอบ เนื้อสัตว์ก็ตามใจชอบเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ